ต้องมีธุรกิจ และธุรกิจต้องใช้เงิน ขายก๋วยเตี๋ยวใช้เงิน แต่ไม่รวยนะเว้ย ไปขายของตลาดนัดคือธุรกิจวะใช่ แต่มันไม่รวยนะ คนที่มีเงินเขาก็ทำธุรกิจได้ แต่คนไม่มีอ่ะ มีสิทธิ์พูด มีเงินคิดว่าก็ปัญหาหนักแล้วนะ ปัญหาต่อมาคือ ความรู้ในการทำธุรกิจอีก มีเงิน แต่ไม่มีความรู้ เงินจะหมดอย่างรวดเร็ว ได้ว่าคนที่ทำธุรกิจเป็นเจ้าของแบรนด์ สต็อกสินค้า หรือทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ ความรู้ไม่มีเงินก็จะหมดเร็ว และเป็นหนี้อีกต่างหากนะมีเงินอย่างเดียวไม่ได้ มีทักษะมีความรู้ด้วย และไอ้ความรู้พวกเนี้ยแม่งก็ไม่ฟรี ไม่มีใครมาสอนวิชาเศรษฐีนะเว้ย ไม่มี ในประเทศไทยเนี่ยไม่มี ผมเนี่ยนะ แค่รู้ว่าเดือนละสิบล้าน สามสิบล้านทำยังไง แต่ถ้าจะมาเปิดคอร์สสอน คุณคิดว่าคนทั่วไปมีตังค์จ่ายไหมนั่นก็คือมันไม่ได้อยากจะช่วยคนจริงๆนะไอสิ่งที่มันตรงนี้แหละที่มันแพง บางคนเนี่ยยังไม่เห็นความสำคัญ เรามานั่งสอนให้คุณฟรีๆว่าทำยังไงถึงจะเป็นคนที่ร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะไม่เชื่อไม่ต้องทำปิดไลฟ์ดิ ไม่ชอบการสอนก็ปิดไลฟ์กลับไปนอนคนไทยนี่มันก็แปลกนะ เอาอะไรดีๆมาให้ก็ไม่เอา แต่ไอ้เรื่องที่แบบเสียตังค์ไอ้พวกแชร์ลูกโซ่ชอบนะนะต้องทำธุรกิจและธุรกิจต้องใช้ตังค์นะและคุณต้องมีความรู้มีทักษะในการทำธุรกิจมีความรู้ทางการเงินด้วย คุณถึงจะเปลี่ยนแปลงชีวิต เพราะฉะนั้น ดรอปริชเนี่ยเหมาะกับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต เพราะว่าคุณไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยกับการเรียนรู้ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร แต่กลับมองไม่เห็น แต่อะไรที่เสียเงินเป็นแสนเป็นล้านชอบ โดนเขาหลอกซ้ำไปซ้ำมานี่ชอบนะนั้นนะจำง่ายๆ คุณต้องทำธุรกิจแล้วธุรกิจต้องใช้ตังค์แต่ถ้าคุณทำดรอปริชไม่ต้องใช้เงินเยอะ คุณเข้าใจใช่ไหม ถ้าคุณอยากใช้เงินเยอะๆ คุณไปทำที่ไหนก็ได้ ไปดิก็ไปลุยไปเปิดลงทุน ไปเปิดร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวไปเปิดอะไรก็ได้ ถ้าคุณชอบใช้เงินเยอะๆ ถ้าคุณแบกรับความเสี่ยงไว้ก็ลุยนะ แต่สำหรับคนที่ทำดรอปริชนะไม่ต้องใช้เงินเยอะ ไม่ต้องใช้เงินเยอะเลยนะแค่เริ่มต้นพันกว่าบาทเอาสินค้าไปลองกินดูมันดีไหม เวลาที่เราออกไปอธิบายสินค้า หรือเวลาออกไปเนี้ยออกไปออกไปทำธุรกิจ มันจะได้คุยได้ว่าธุรกิจเองมันคืออะไรสินค้ามันเป็นยังไง แค่นั้นเอง แล้วก็เอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ วิธีการทำธุรกิจวิชาการที่จะเปลี่ยนตัวเองเป็นเศรษฐีทำยังไง แค่นี้เอง ไม่ต้องมาเสียเงินเป็นล้าน ไม่ต้องมาเสียเงินค่าคงค่าคอร์ส นะไม่ต้อง คุณแค่ไปเติมอินเทอร์เน็ตแล้วมานั่งฟัง ว่าผมสอนอะไรบ้างแล้วก็แค่เอาไปลงมือทำ แค่นี้เองคุณสามารถที่จะมีธุรกิจได้ แค่เงินไม่กี่บาท นะนี่คือโอกาสละ โอเคแค่ซื้อไปกินนี้ก็ยังคุ้มละ แล้วผมก็สร้างระบบธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาให้สำหรับคนที่อยากจะมีธุรกิจอยากจะทำงาน นะคุณก็แค่เอาตัวเองเข้ามาเรียน แล้วก็ฝึกฝนแล้วก็ทำให้มันสำเร็จแค่นั้น ถ้าคุณทำ ดรอปริชไม่สำเร็จ อย่าไปทำอะไรเลยบนโลกใบนี้เรื่องธุรกิจ เพราะมันไม่เสี่ยง เสี่ยงคือเรื่องเดียวคือคุณ คุณน่ะเสี่ยง ใครทำธุรกิจ ดรอปริชเจ๊ง โคตรเก่ง เก่งไป เข้าใจคำว่าเก่งไปปะ เพราะฉะนั้นธุรกิจที่นี่ไม่เสี่ยง ความเสี่ยงคือคุณ โอเคไหมครับ จะเล่าให้ฟังว่า ดรอปริชมันคืออะไร นะ ดรอปริช นะที่ผมสร้างขึ้นมานะมันเป็นแอป ช้อปปิ้ง คือเนื่องจากว่าผมเนี่ยขายอาหารเสริมมาสักพักหนึ่ง ผมก็มีไอเดียว่า ทำไมมันไม่มีแอปแอปหนึ่งที่จะรวบรวมอาหารเสริมที่ดีและมีคุณภาพวะ ทำไมมันต้องไปซื้อกับเจ้าของแบรนด์นู่นแบรนด์นี้แล้วก็ไปเจอมันสิ่งที่มันไม่ดีและหลอกลวง ทำไมไม่มีแอป เอออยากจะมีแอปเหมือน Shopee เหมือน Lazada แล้วก็เอาสินค้ามาวางแล้วให้ทุกคนช้อปปิ้ง นั่นคือไอเดียแรก สอง อยากให้ทุกคนมีธุรกิจเป็นของตัวเอง โดยที่แบบว่าไม่ต้องเริ่มต้นเยอะ นะปัจจุบันนี้นะหลายๆคนเนี่ยเป็นหนี้ติดลบติดสินสร้างหนี้ไว้เยอะแยะมากมาย นะจะไปหาเงินจากไหน เพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มธุรกิจได้ง่าย เข้าใจว่าเริ่มได้ง่ายเนี่ยก็ตั้งไว้พันกว่าบาท นะไม่มีตังค์ไปหาจะหาหาตังค์ไม่มีก็ไปทำงานไปรับจ้าง ผมเชื่อว่าทุกคนมีเงินพันสอง ถ้าไม่มีหาไม่ได้ก็ไม่ต้องเริ่มจนเหมือนเดิมมาดีแล้ว หลายๆคนชอบมาบอกว่าไม่มีตังค์ คือผมก็อยากจะบอกว่ามีสมองอยู่หรือเปล่า เคยเอาเงินพันสองไปทำอะไรไร้สาระเยอะแยะมากมาย ถูกปะชีวิตยังไม่ดีขึ้นเลยแดกเบียร์สองลังชีวิตยังไม่ดีขึ้นเลย แต่เพราะว่ามาตายเพราะว่าผมไม่มีเงินพันสองเนี่ยนะ แล้วคุณจะได้เรียนรู้วิธีการทำธุรกิจ ฟรีๆนี่นะบอกว่าไม่มีตังค์นี่โคตรโคตรเพี้ยนเลย ไม่รู้เอาอะไรคิด นะ ของที่คุณได้ไปโยนทิ้งยังได้เลย แต่สิ่งที่มันมีมูลค่ามากกว่านั้นคือคุณจะได้เรียน เข้าใจว่าคุณจะได้เรียนไหม บางคนนี่นะ เรียนยี่สิบปีตกงานยังเรียนเลย อยู่ที่นี่สักสามปีดิ เดือนละแสนนี่เศษเงิน จำตัวเองได้ไหมตื่นไปโรงเรียนทุกวันยี่สิบปีตอนนี้เราได้เท่าไหร่ เป็นหนี้ไหม เพราะที่นี่เนี่ย สอนจนกว่าคุณจะเป็น ดรอปริชถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่อพัฒนาผู้คน ดรอปริชมันเป็นเหมือนเครื่องมือ คือมันเป็นธุรกิจที่ผมออกแบบขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้ว นะผมสร้างเครื่องผลิตเงินขึ้นมาให้คุณแล้ว คุณไม่ต้อง ไปหาเงินแสนเงินล้านมา มีเงินพันสองพอแล้ว พอแล้วแค่นั้นแหละ แล้วก็เอาหัวโล่งๆมาไปซื้อสมุดกับปากกามานั่งจดนั่งเรือพอแล้ว ทำไมมันถึงพันสองก็อยากให้จ่ายแค่นี้ แค่นั้นเองเพราะว่าจุดประสงค์ของเราคืออยากจะพัฒนาคุณไม่ได้มาขายของ เข้าใจไหมครับคุณซื้อของไปสิบชิ้นคุณรวยขึ้นไหมล่ะ คุณเก่งขึ้นไหมล่ะก็ไม่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาซื้อเยอะ เอาไปกินชิ้นเดียวพอที่เหลือไปซื้อหนังสือมาอ่านมานั่งจดไลฟ์ไปซื้อสมุดมาจด แล้วก็ทำให้ตัวเองฉลาดขึ้นซะ แค่นี้เองสิ่งที่ผมต้องการ ผมต้องการให้คุณเก่งขึ้น นะเพราะว่าถ้าคุณเก่งขึ้นคุณฉลาดขึ้นบริษัทเราก็จะมีทีมที่ใหญ่ บริษัทเรามีทีมที่ใหญ่เราไปประเทศไหนเราก็ชนะอยู่ดี เราไปประเทศไหนเราก็เอาผลิตภัณฑ์ดีๆเอาความมั่งคั่งไปให้เขาไม่มีใครไม่ไม่ต้อนรับ เพราะฉะนั้นนะ เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆว่ามันจ่ายยังไงมันได้ยังไงแล้วคุณต้องทำอะไรบ้าง ผมเนี่ยนะลงทุนแอปพลิเคชันทำแอปขึ้นมา ซึ่ง ต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่าหกสิบล้านบาท ตอนนี้มีทีมพัฒนาอยู่ประมาณเกือบสิบคนอยู่ที่เชียงใหม่ซึ่งทำไมถึงทำแอปขึ้นมา ก็ Facebook มันไม่ใช่ของเรา ไลน์ ก็ไม่ใช่ของเรา มึงจะปิดเราตอนไหนก็ได้เพราะฉะนั้นต้องทำแอปพลิเคชันขึ้นมา เป็นแอปของเรา โอเคเป็นแอปช้อปปิ้งแต่ถ้านึกไม่ออกก็ให้นึกเหมือน Lazada Shopee นั่นแหละ เขาเนี่ย ขายสากกระเบือยันเรือรบแต่เราจะมีแค่อาหารเสริม ความงามเครื่องสำอาง ผมทำแอปขึ้นมา โอเคคุณไม่ต้องมาเสียเงิน นะผมมีตังค์ คุณไม่ต้องมาเสีย สอง ผมทำสินค้าขึ้นมาตอนนี้กำลังเปิดโรงงาน โอเคต่อไปทุกคนสามารถที่จะมาผลิตโรงงานและเอาสินค้ามาไว้ในแอปได้ตอนนี้ผมเปิดโรงงาน ตอนนี้ผมมีสินค้ามาไว้ในระบบแล้วก็มีของเพื่อนๆเอาที่เอามาไว้ในระบบ เพราะฉะนั้นสินค้าทั้งหมดมันจะเป็นหน้าที่ของเจ้าของแบรนด์และก็ผม ทำรูปขึ้นมาไว้ในแอปทั้งหมดสินค้ามีอยู่ที่โกดัง เอาเป็นว่าสินค้ามีเป็นล้านๆชิ้น คุณก็ไม่ต้องสต็อก โอเคคุณไม่ต้องสต็อก สินค้าทั้งหมดเราพัฒนาขึ้นมาเนี่ย เรามีสินค้าพร้อมส่งอยู่ที่โกดัง โอเคเรามีสินค้าพร้อมส่งอยู่ที่โกดัง มีพนักงานแพ็คให้ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นบริษัทลงทุนในเรื่องของแอปพลิเคชัน แล้วก็ลงทุนในเรื่องของสินค้าต่อไปจะมีสินค้าเป็นพันๆแบรนด์คุณไม่ต้องมาเสียเงินคุณไม่ต้องมานั่งปวดหัว โอเค ทีนี้ นะผม ไม่ได้มีเงินหมื่นล้าน เหมือน Shopee Lazada ที่จะไปทำโฆษณาให้คนมาดาวน์โหลดแอป คุณเข้าใจไหม แอปทุกแอปต้องมีคนดาวน์โหลด ถ้าไม่มีคนดาวน์โหลดมันก็จะไม่มีการสั่งซื้อสินค้าเกินเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ผมก็เลย ทำระบบนี้ขึ้นมาและเปิดโอกาสให้ใครก็ตามที่ อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง และอยากจะมีบริษัทเป็นของตัวเองแต่ ไม่มีเงิน ไม่มีความรู้ไม่มีทักษะไม่มีทีมไม่มีอะไรเลย แต่อยากจะมีธุรกิจ คุณแค่ มา เป็นเจ้าของแอปร่วมกันกับผม เข้าใจ คุณแค่มาเป็นเจ้าของแอปร่วมกันกับผม แค่นั้นเอง แล้วการเป็นเจ้าของแอปร่วมกันกับผมก็คือคุณต้องมีลิงก์ มีลิงก์ ง่ายๆแล้วคุณจะมีลิงก์ได้ยังไง นะอันดับแรกคุณจะทำธุรกิจคุณก็ต้องลองใช้สินค้าลองเทสสินค้า นะสั่งสินค้าไปทานแค่ชิ้นเดียวแต่คุณอยากได้คุ้มก็สองชิ้นสามชิ้นแล้วแต่ สมมติคุณสั่งไปชิ้นหนึ่งพันสองร้อยบาท ครั้งแรกโอเคสั่งไปปุ๊บ นะในระบบมันจะมีคำว่า ซี อี โอ ซี อี โอ นี่ก็คือนะเป็นเลเวลของผู้บริหาร นะเป็นเลเวลของผู้บริหาร โอเคคุณสั่งซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นแค่นั้นแหละเอาไปกิน นะสั่งสินค้าหนึ่งชิ้นแรก หนึ่งพันสองร้อย บาท ทีนี้พอสั่งไปปุ๊บคุณจะได้ลิงก์อัตโนมัติ พอคุณได้ลิงก์อัตโนมัติระบบใน ระบบใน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 เว็บเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนจาก customer เปลี่ยนมาเป็น ซี อี โอ คุณจะได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งระบบ ตอนนี้สมมติเรามีสินค้า นะอยู่ประมาณห้าสิบแบรนด์ คุณได้ส่วนลดห้าสิบแบรนด์เลยแค่ซื้ออะไรก็ได้ในนั้นชิ้นไหนก็ได้ไปดูในระบบ ลดพร้อมกันหวบเลยไม่ใช่ลดตัวเดียวนะหวบทั้งทุกตัว ยกตัวอย่างเช่นคุณสั่งอ่าบัลโลเซ่ไปหนึ่งกล่องผิวขาวพันสอง พอเปลี่ยนสถานะปุ๊บระบบทั้งหมดจะลดพร้อมกันวุบ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งระบบ คุณเป็นหุ้นส่วนละ โอเค คุณมีลิงก์ คุณคือเจ้าของแอปพลิเคชัน คุณเป็นเหมือนเจ้าของห้างที่มีสินค้ามากมาย ที่คุณได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีของพร้อมส่ง มีคนแพ็คของให้ คุณแค่มีลิงก์ โอเค คุณแค่มีลิงก์ พอคุณมีลิงก์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ โอเค ง่ายนิดเดียว นะ ง่ายนิดเดียว คุณเป็นนักการตลาดแล้วทีนี้ คุณก็แค่เอาลิงก์เนี้ย ไปส่ง นะ คุณจะไปชวนเพื่อนมาทำธุรกิจก็ได้ หรือคุณจะไปแจกเซ็ตทดลองก็ได้ นะ เฮ้ย แกสมมติทักไปหาในเอ อยากกินบัลโลเซ่ไหมอยากกินไฟเบอร์ อยากกินดวงตาไหม นะ เซ็ตทดลองมี ส่งลิงก์ให้เขา เขาสมัคร พอเขาสมัครเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เขาจะเป็นลูกค้า เขาจะเป็น customer โอเค คุณเป็น ซี อี โอ คุณได้หุ้นส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆ ในระบบมันจะเปลี่ยนตำแหน่งให้ แต่เพื่อนคุณคุณส่งลิงก์ไปเขาครั้งแรก เขาจะเป็นลูกค้า คุณสั่งซื้อสินค้าหนึ่งชิ้น โอเค คุณสั่งซื้อสินค้าหนึ่งชิ้น คุณเป็น ซี อี โอ คุณส่งลิงก์ให้เพื่อน เพื่อนสมัครครั้งแรก เพื่อนเป็น customer เป็นลูกค้า ทีนี้คุณก็แค่บอกกับเพื่อนว่าเพื่อน มันมีเซ็ตทดลองเยอะแยะมากมาย ลองสั่งไปกินดิ บริษัทก็คิดแต่ค่าส่ง สมมติว่าเพื่อนสั่งไปกินปุ๊บ เออ ฉันอยากกินสินค้าตัวนี้ทำไง ก็สั่งเองดิ ถ้าเพื่อนสั่งปุ๊บ นะ สมมติว่าคนนี้สั่ง เราจะถูกแบ่งกำไรมาให้เราใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเราจะได้ทันที นะ เราจะได้ทันที ยกตัวอย่างเช่น เราส่งลิงก์ให้ A โอเค A สั่งซื้อสินค้าหนึ่งชิ้น คุณได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงินจะเด้งเข้าคุณทันทีแบบ real time นะ คุณสามารถถอนเงินได้ทุกวัน ถอนได้ real time กดถอนเงินได้ real time นะครับ ทีนี้ นะ มันจะเป็นอย่างนี้ เมื่อคุณเป็น ซี อี โอ นะ คุณเป็น ซี อี โอ คุณส่งลิงก์ให้ A โอเค A สั่งซื้อคุณได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ มันจะมีรายได้ที่สูงขึ้นไปกว่านั้น รายได้ที่สูงขึ้นไปกว่านั้น ก็คือ ตำแหน่ง บี โอ ที่สูงกว่า ซี อี โอ คือตำแหน่ง บี โอ แล้วการที่คุณจะเป็น บี โอ ได้ คุณต้องมี เข้าใจไหม คุณต้องมี ลูกค้า เข้าใจไหมมีลูกค้า หรือคนที่มาติดตั้งแอปกับคุณเนี่ย ประมาณ ยี่สิบ คน เปลี่ยนเป็น บี โอ ทันที คิดง่ายๆมีคนมาสั่งซื้อสินค้ากับคุณเนี่ยประมาณยี่สิบคนคนละชิ้นคนละชิ้นคนละชิ้นเนี่ยคุณจะเป็น บี โอ ทีนี้พอคุณเป็น บี โอ รายได้คุณจะเปลี่ยน ตอนแรกคุณรับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้จะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ คุณเป็น ซี อี โอ ถ้าคุณเป็น ซี อี โอ นะ มีคนมาสั่งซื้อเซตนี้ในระบบคุณได้หกร้อยบาท นะ พันสองร้อย คุณได้หกร้อยบาทแต่ถ้าคุณเป็น บี โอ มีคนมาสั่งซื้อเซตนี้หนึ่งชิ้น คุณได้แปดร้อยบาท คุณได้แปดร้อยบาททีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็น บี โอ ฟังดีๆ อันนี้แหละจุดพีค เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็น บี โอ แล้วคุณมี ซี อี โอ ข้างล่าง โอเคมี ซี อี โอ ข้างล่าง สมมติว่า ซี อี โอ คนนี้ ออกไปหาลูกค้าหนึ่งคนเขาได้หกร้อยบาท คุณจะได้ สองร้อยบาททุกชิ้น ของ ซี อี โอ ใต้ล่างคุณ จำได้ไหมมี ซี อี โอ ร้อยคน นะ ง่ายๆน้องทิพย์นี่นะมี ซี อี โอ โหเป็นหมื่นเป็นแสนผมตื่นเต้นกับมันมากเลยนะสมมติว่าคุณมี ซี อี โอ ร้อยคนนะ ร้อยคนเนี่ยออกไปส่งลิงก์มีลูกค้ากินสินค้าวันละหนึ่ง คุณได้ชิ้นละสองร้อยคุณคุณออกไปขายเองคุณได้เท่าไหร่ ได้แปดร้อยบาท นะ ร้อยคน หาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเอยมีร้อยคน นะ ร้อยคนนะที่เป็น ซี อี โอ นะออกไปสร้างลูกค้าคนละหนึ่งแต่คุณอยู่ข้างบนคุณได้ชิ้นละสองร้อยบาทอ่ะคุณว่าคุณได้เงินเท่าไหร่ บอกมา เป็นเงินเท่าไหร่ ลองคิดดูง่ายๆถ้าคุณมี ซี อี โอ ร้อยคนร้อยคนนั้นน่ะเขาออกไปทำของเขาเองนะ ถ้าคุณส่งลิงก์เองมีคนมากินสินค้าคุณได้แปดร้อยบาทแต่ถ้า ซี อี โอ โอเค ออกไปหาคนละหนึ่งคุณได้ชิ้นละสองร้อยบาททุกชิ้นข้างล่าง จะเด้งขึ้นมา คุณว่าคุณได้เงินเท่าไหร่ ต่อวันนะ นะอธิบายง่ายๆอย่างนี้เลย มันจะเด้งเข้ามามากมายมหาศาลนะ เขาเรียกว่าค่าสอนงานนะ ถ้าคุณมี ซี อี โอ ร้อยคนคุณได้ชิ้นละสองร้อยบาทเป็นเงินเท่าไหร่ เป็นเงินเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยคูณสองร้อยบาท วันละ สองหมื่น คูณสามสิบดู ก็เดือนละประมาณ หกแสน ขั้นต่ำ ไม่รวมกับที่เรานะครับ ขายเองส่งลิงก์เองถ้าเราส่งลิงก์เองเราได้แปดร้อยบาท โอเคเพราะฉะนั้น นะการเป็น บี โอ จะคุ้มมาก บี โอ จะเป็นอัตโนมัติก็ต่อเมื่อคุณมีคนติดตัวเนี่ยประมาณ สิบถึงยี่สิบ คนมันจะเปลี่ยนอัตโนมัติมีแค่นี้ธุรกิจนะ